สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่รักปลากัดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับแชร์คลิปนี้นะแล้วก็ส่งรูปส่งหลักฐานในแชทเฟซนะ ซื้อกี่ตัวก็ตามปิดกี่ตัวก็ตามนะครับส่งฟรีกันเลยครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกล่องสุ่มสี่สุ่มห้านะครับสี่ร้อยบาทรวมส่งราคาเดียวสนใจทักมาได้เลยครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ Red Snow Dragon หางดาวนะครับเราขายเป็นคู่นะครับ คู่ละสามร้อยบาทนะครับคู่ละสามร้อยบาท เท่านั้นนะครับ เป็นคู่ นะ ก็ Red Snow นี่ อันนี้ก็ผมทำไว้เรื่อยๆนะครับอายุคู่นี้ประมาณสักสามเดือน เศษๆนะก็มีทั้งส่งนอกทั้งส่งไทยนะครับแล้วก็ ล็อตล่าสุดนี่มีรับจากลูกฟาร์มไปด้วยนะครับเพราะว่าที่บ้านนี่ไม่พอส่งนะครับถ้าใครจะเอาไปทำสายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคุยกันไว้คอนแทคกันไว้ ถ้าผมของไม่พอก็ทัก ไป รับต่อเลยครับทักมาได้ครับ Facebook Korat Betta Farm แล้วก็ ไลน์ Korat Betta Farm คู่ละสามร้อยนะครับ ถ้าแชร์มาแชร์แล้วส่งหลักฐานมานะครับส่งฟรีครับผม ต่อด้วยนี่นะครับ Nemo Galaxy Candy นะครับเปิดราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับตะเกียบเดียวชายน้ำคมๆนะครับหางใหญ่ๆนะดูกระโดง นะครับดูกระโดงนะ สวยงามนะครับกระโดงใหญ่มากนะครับแล้วก็สี ฟ้าแบบกาแล็กซี่นะครับมีติดสีชมพูแบบแคนดี้ นะตัวนี้ปลาอายุประมาณนะครับสามเดือน ครึ่งนะ สามเดือนนิดๆนะยังไม่ถึงสามเดือนครึ่งดี นะครับ นี่ โอ้โหสะบัดโชว์ด้วยสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับ ก็ทัก Facebook Korat Betta Farm นะครับหรือ ไลน์ Korat Betta Farm มาได้เลยนะครับตัวนี้ของดีราคาถูก นะ ทำตามโปรส่งฟรีต่างหาก ต่อมาครับเป็น Red Koi Copper Gold นะครับ นี่เป็น Red Koi Copper Gold คือตรงท้องที่มันยังใสอยู่เนี่ยสีมันก็กำลังเดินนะครับอาจจะยังตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ อาจจะลงมา ลงมาแหละลงมาสีแดงลงมาอีกแน่ๆนะครับแต่เป็นไปได้ว่าจะไม่เต็มนะตัวนี้ตัวเมียนะครับถ้าใครต้องการเอาไป ทำต่อสีทองนะครับสี Copper Gold สีทองเนี่ย ตัวเมียตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับเอาไปถ่างสายเอาไป ทำสีนะครับ ใครเป็น copper ครอบเขียว หรือว่า copper ชั้นแรกนะครับ เอาตัวนี้ไปช่วยได้ครับ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แชร์คลิปนี้นะครับ แคปรูปแล้วก็ส่งมาในแชทเฟซ Korat Betta Farm เลย ส่งฟรี สองร้อย บาท ส่งฟรี ดูครับ โกไม่โก โกเกรดนี้เป็นไงนะครับ มา มาดูของสีแดงๆ แรงๆกันต่อนะครับ Red Galaxy นะครับ แต่คอกนี้เป็นคอก copper ตัวนี้มันติด copper ที่หางนะ ดูเล็กๆ นิดนึงอ่ะ เออ มันไม่ใช่สี Galaxy นะ มันเป็นสีออก copper นะครับ สีแดงแจ่มๆแบบนี้นะครับ สีแดงแจ่มๆแบบนี้ ก็ลูกค้าหลายท่านเคยซื้อปลาสีแดงบ้านผมไปนะครับ ต้องบอกว่าต้นสายสีแดงบ้านนี้นี่แจ่มนะ จี๊ดเลย สีแดงการันตีคุณภาพได้ครับ ดูตะเกียบนะครับ ดูตะเกียบ คือเกล็ดกาแล็กซี่เดินได้อีกนะครับ เกล็ดกาแล็กซี่มาได้อีก ตัวนี้อายุประมาณ สาม เดือนนะครับ ยังเป็นปลาเด็กครับ คือถ้าเกิดใครสงสัยทำไมปลามันโตช้า ก็อย่างที่รู้ๆเนาะ หน้าหนาวนะครับ ปลาอาจจะโตช้าหน่อย บ้านผมเลี้ยงไรแดงธรรมชาติด้วย เอ้ย เลี้ยงไรแดงเองด้วยนะครับ ก็อาจจะมีข้าวให้มันกิน มีไรแดงให้มันกินน้อย อ่ะ พูดเพลินครับ Red Galaxy อีกตัวครับ คนละข้อกันนะครับ ตัวนี้ก็อายุใกล้ๆกันแหละ อยู่บ่อติดกันนะครับ สีมาอีกนะครับ สีมาอีก แล้วดูความ Galaxy ของมันนะครับ เกล็ดกระจายนะครับ นี่ขนาดสียังไม่เต็มนะ แต่ดูความเข้มของสีครับ นี่ โอ้โห แล้วสีฟ้าสีเขียวมันระยิบระยับขนาดนี้นะครับ ตะเกียบเดียวนะครับ ตะเกียบเดียวดูชายน้ำ ดูหางครับ ดูชายน้ำ ดูหาง ดูกระโดงครับ ราคานี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายได้ยังไงนะครับ ขายได้ยังไง สีมาอีกนะครับ ต้องบอกเลยว่าสีมาอีกนะ ตัวนี้เลี้ยงในแบนบากนะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ แบนบากผมได้นะครับ ใครบอกเลี้ยงแบนบากหางไม่ใหญ่ตัวไม่โตนะครับ ดูตัวนี้ได้เลย Red Galaxy อีกตัวครับ ที่สียังไม่เต็มนะ สีเต็มเดี๋ยวอัพเพิ่มเป็น สองร้อย อันนี้รุ้งหยิบมาถ่ายพอดีนะครับ ก็เลยอ่ะถ่ายก็ถ่ายขายก็ขายนะครับ ดูชายน้ำครับ เรียบกริบนะ ชายน้ำเรียบกริบ สีเดี๋ยวเข้ามาอีก เกต เอ่อ Galaxy นะครับ เดี๋ยวมาอีกเนาะ ถ้าคนเล่นสาย Galaxy ก็จะรู้ดีนะครับว่า เกล็ดเดี๋ยวมันจะเดินอีกนะดูตะเกียบครับ ตะเกียบสวยๆ คมๆแบบนี้ นะครับ สีแดงๆ จี๊ดๆ แจ่มๆ แบบนี้นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เอาไปทำสาย เอาไปต่อยอด สีแดงบ้านไหนไม่สด เอาแดงนี้ไปเข้าครับ เอาแดงนี้ไปเสริมครับ แดงแน่นอนนะครับ ต้องบอกเลย ต้นสายเขามาดีนะครับ ทัก Facebook หรือ ไลน์ มาก็ได้ครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทักปิดได้เลยครับผม มาต่อกันที่ Nemo Galaxy บ้างครับ โอ้โห เจอสีแดงไปหลายตัว มาดูสีส้มสีแดง แล้วก็เกต Galaxy กันบ้าง ราคานะครับ สองร้อย บาท ตะเกียบเดียวทั้งคู่นะครับ ดูความสวยงามของมันนะครับ ดูหางมัน นี่คือไม่ได้ฟอร์มอะไรมากนะ นี่คือแบนบากนะครับ เลี้ยงในแบนบาก ใครว่า หางไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ นะครับ ดูครับ นี่แบนบากดันน้ำวันเว้นวัน เป็นไง โอ้โห ตะเกียบเดียวทั้งคู่นะครับ ปลายังอายุไม่เยอะครับ แต่สีแจ่มสีจัดแล้วเกตกาแล็กซี่เดี๋ยวมาอีกนะครับ แชร์คลิปนี้เลยครับ กดแชร์ กดแชร์ไปที่ Facebook เลยครับ แคปส่งมานะครับ แคปส่งมาทางแชท Facebook Korat Betta Farm ตัวนี้ สองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศครับผม กลับมาที่สีแดงอีกตัวครับ ตัวนี้มันออกจะแบบเป็น candy ข้างบนเล็กๆเนาะ ตะเกียบเดียวทั้งคู่นะครับ ชายน้ำคมกริบ นี่เป็นไง แดงไหม นะ แดงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้เป็นงานคู่นะครับ งานคู่มีตัวเมียไม่ได้ถ่าย แต่ว่าตัวเมียจะคล้ายๆตัวนี้เลย เหมือนตัวนี้เลยนะครับ แดงเดียวกัน pattern การเดินเกล็ดแบบเดียวกันนะครับ เป็นงานคู่คู่ละ สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะครับ คู่นี้ไม่ใช่ตัวข้างหลังนะ ตัวข้างหลังนะมัน multi yellow base นะครับ multi yellow base ขายไปแล้วครับ ตัวนี้ขายไปแล้ว นะครับ โอเค เราโฟกัสตัวข้างหน้าเนาะ ตัวข้างหน้านะครับ ดูทรงมัน ดูทรง ดูสี นะครับ สีจี๊ดจี๊ด สีแจ่มๆนะครับ นะ ไม่ต้องกลัวไม่ตรงปกนะครับ ถ่ายยังไงลงอย่างนั้นนะครับ สีมีแต่จะจืดกว่านะ ถ้าเกิดเราดู แสงเนาะ แสงที่ตกกระทบเนี่ยจะเป็นแสงจากด้านบนนะครับ มองทะลุเข้าไปสะท้อนกระจกนะ เห็นโทรศัพท์ โทรศัพท์ไม่เปิดแฟลชนะครับ โทรศัพท์ไม่เปิดแฟลช แสงมาจากด้านบนอย่างเดียว นะ เพราะฉะนั้นสีจะจืดกว่าความเป็นจริง เล็กน้อยนะครับ ก็ถ้าได้ไปไม่ตรงปกก็คือสีมันสว่างขึ้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่ สีมันเข้มขึ้นนะครับ ทักปิดได้เลยครับ Korat Betta Farm นะครับ ปิดกี่ตัว ถ้าทำตามกฎก็ส่งฟรีครับ ถ้าไม่ทำตามกฎค่าส่ง แปดสิบ บาทนะครับ ค่าส่ง แปดสิบ บาท สำหรับตัวอื่นๆ ถ้าอยากได้ตัวเมียสามารถทักบอกได้นะครับ บอกได้ว่าขอตัวเมียด้วยนะครับ เพิ่ม ห้าสิบ เพิ่ม ร้อย แล้วแต่เกรดนะ โอเคครับ ต่อมา Yellow Galaxy คอก Multi Color นะครับ อ่า ถ้าคนทำ multi ถ้าคนตีสายพัฒนาสาย multi อยู่แล้วก็จะรู้นะว่าตีออกมาเนี่ยมันจะมี Yellow Galaxy นะครับใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเราเอา Yellow Galaxy ที่มันมีเลือด Multi Color เนี่ย เอาไปตีซ้ำเนี่ยก็คือการเพิ่มสี เอาสีเหลืองเนี่ยยัดเข้าไปใน Multi Color ของเราที่อาจจะเหลืองยังไม่เข้มนะ ตัวนี้อายุยังไม่ถึงสามเดือนเลยนะครับ ตัวนี้อายุยังไม่ถึงสามเดือนเลย สีมันมาเต็มแน่ๆนะครับ เหลืองแจ่มๆเต็มแน่ๆนะ สองร้อยบาทเท่านั้นครับ สองร้อยบาทเท่านั้น เดี๋ยวจะหมดหนาวละนะ รีบเอาไปตี แล้วก็มันจะมี multi base เหลืองมาพร้อมขายช่วงหน้าร้อนพอดีนะครับ รีบจัดเลยครับตัวนี้ โอเคครับ แล้วปิดท้ายตัวสุดท้ายนะครับ หมายเลขเก้าครับ Red Copper Gold Marble นี่ครับ ดูคือเครื่องแดงนะ เครื่องแดงเกล็ดเป็น Copper Gold นะครับ เกล็ด Copper Gold ตัวนี้ไม่ใช่ปลาหลุดนะ ปลาตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ผมก็มีพวก Yellow ที่เป็น Marble Cop Gold อยู่ที่ยังไม่โตนะครับ นึกสภาพแบบตัวอย่างเงี้ย แต่เครื่องเหลืองนะ เครื่องเหลืองแล้วก็ Cop Gold แบบนี้นะครับ ตัวนี้ตั้งใจทำครับ Red Copper Gold มีส่งนอกไปละ มีส่งจีนไปบ้างละนะ ตัวนี้ส่งไปไม่หมด สองร้อยห้าสิบ ครับ ทักมาได้เลยครับที่ Facebook Korat Betta Farm นะครับ หรือว่า Line ID Korat Betta Farm แบบไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มากันสั้นๆ แค่นี้พอนะครับ ช่องทางการติดต่อย้ำกันอีกครั้งครับ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของ Korat Betta Farm ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยใช้ Line กับ Facebook สำหรับการทักปิดก็เนี่ยครับ แคปรูปมาเลยครับ ชอบตัวไหน เอาตัวไหนนะครับ Line ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ